ก็อย่างที่ทุกคนได้รู้กันว่าการที่เราจะดันจากแดงห้าดาวไป Master ก็ต้องใช้แต้มทั้งหมดแปดร้อยแต้มซึ่งผมที่รู้ครั้งแรกก็แอบตกใจอยู่เหมือนกันแม่งเยอะจังวะแต่ว่าผมก็ได้ดันจนมาถึง ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า แต้มไปที่เรียบร้อยแล้วแต่คลิปนี้ก็ยังไม่ไปถึง Master หรอกนะครับซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาลองเล่นคอมโบไม่ลับแต่เล่นปุ๊บรับแต้มปั๊บอย่างที่ชื่อคลิปเขาบอกไว้นั่นแหละครับใครไม่จับบอกเลยพลาดส่วนเซต skill ที่ผมใช้ก็ตามนี้เลยครับแค่ดูก็คงรู้แล้วแหละว่าผมจะใช้วิธีไหนในการเล่นเอาเป็นว่าไปลุยกันดีกว่าฮะไปและภารกิจของเราก็คือเล่นยังไงก็ได้ให้บวกสองร้อยแต้มไม่ไม่ใช่ตาเดียวนะถ้าบวกสองร้อยแต้มตาเดียวนี่ก็เวอร์ไปเอาละลุย และเกมนี้ผมก็ได้มุ่งตรงมาลงที่โรงไฟฟ้าและดูเหมือนว่าจะมีไอ้หนูสุดซ่าอยากตายห่ามาลงใกล้ๆผมและคือผมได้ปืนก่อนไงก็ไปดีซะนะไอ้สัสซึ่งเราก็ต้องตามหาปืนใกล้ชนิดที่ว่าชาร์จชุดเดียวต้องตายแน่ๆคือเราจะขับรถไปชาร์จพวกมันและดูเหมือนตอนนี้ข้างหน้าจะมีคนซึ่งเขาก็กำลังฟาร์มผมเลยจะทำการโดดซัดกับบาลนั่นแหละแต่เป้าหลุดชีพจรผมหยุดเลยชิบหายขวดและชีวิตที่สองผมก็ได้มุ่งหน้ามาลงที่โพชินนกหวังว่าจะไม่มีนักรบรอทำเราเป็นศพหรอกนะเอาละฟาร์มดีกว่าฮะลุยและตอนนี้ก็ได้ของมาพอประมาณละแต่ดูเหมือนว่าข้างหน้าจะมีศัตรูงั้นก่อนที่เราจะไปอัญเชิญรถสักคันก็ขอไปทำไอเวนั่นไปสู่สุคติก่อนดีกว่าฮะจากนั้นผมก็ได้เปิดฉากซัดด้วยพาราเฟลก่อนจะใช้คาถาลมเสริม damage แต่ดูเหมือนจะไม่มีผลเพราะคาถาลมกูติดไอ้สัสจากนั้นผมก็ได้พุ่งออกขวาก่อนจะซัดหัวกระบาลอาจารย์จิระยะหน้าขมำลงไปสวยจากนั้นก็เก็บของแต่ดูเหมือนผมจะเหลือบไปเห็นไอ้วอและมีการร่ายคาถาเสกร่างแปลงด้วยนะประเด็นละผมที่เห็นอย่างนั้นก็ทำการใช้คาถาอัญเชิญรถขึ้นมาทันทีจากนั้นก็พุ่งเข้าใส่ด้วยความเร็วคงที่บอกเลยไอ้เวนี่ต้องไม่รอดแต่เขาอยากมอบหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่โดดใส่รถด้วยไงประเด็นอะและหลังจากที่ผมชนไม่โดนก็ได้ลงจากพาหนะก่อนจะยิงฟ้าไปหนึ่งทีแล้วก็ซัดไอ้เวนี่จมเอาเวจีลงไปสวยจากนั้นก็เก็บของและก็ขับรถต่อลุยแล้วผมก็ได้ขับรถมาเรื่อยๆดูเหมือนคอมโบนี้จะมีอัตราแต้มบวกถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไม่ใช่ว่าโหดนะแม่งขับรถจนคนหมด map ไอ้สัสซึ่งผมก็กำลังทำอยู่เนี่ยเออดีดีดีไปต่อและแล้วผมก็มาเจอมนุษย์จนได้และยืนยิงผมหน้าด้านๆเลยฮะคือแบบไอ้นี่ต้องหน้าแนบชิดไปกับล้ออะไรประมาณนั้นแต่มันหลบได้เฉยผมเลยลงจากรถในทันทีก่อนจะสะกิดไปหนึ่งดอกตามด้วยหอกสายลมนี่ชื่อใหม่แล้วก็ส่งไอเวนี่จบเอาเวจีลงไปอีกคนสวยและแล้วผมก็มาเจอคู่แข่งจนได้แม่งซิงกระบะมาเลยเชียวตามไปดีกว่าฮะซึ่งทีแรกก็ตามทันนะแต่จู่ๆมันก็หายไปซะละดูเหมือนรถเขาจะช้าเกินไปไม่ใช่ดูเหมือนรถเราจะช้าเกินไปแต่เราเน้นความแข็งแกร่งฮะเอาละลุยและแล้วรถผมก็พังจนได้แม่งมันอยู่บนนั้นน่ะให้ผมถามคำนึงได้ไหมแค่นั้นแหละขึ้นไปหาพ่อจากนั้นผมก็ได้ออกจากที่นั่นด้วยรถคันใหม่แต่แน่นอนว่าเราก็ต้องใช้วิธีเดิมขับรถจนคนหมดแมปและแล้วผมก็มาเจอผู้โชคดีบอกเลยไอ้วอไม่มีผลจากนั้นผมก็ได้พุ่งชนก่อนจะลงจากรถตามด้วยซัดไอ้บัตรซบนี่แต่ damage ที่มีก็น้อยนิดซะเหลือเกินผมเลยพุ่งออกสายไอ้ดีสิครับรออะไรล่ะ เออส่วนเราก็ไปเหมือนกันฮะเอาละลุยซึ่งผมก็ได้มานั่งเนียนมองหาศัตรูแต่จู่ๆกับโดนไอ้หนูนี่เล็งหัวแน่นอนว่ามันไม่เห็น skin รถผมชัวร์ๆฮะและผมที่ตั้งตัวยังไม่อยู่จับปืนก็ผิดสิ้นคิดใช้คาถาลมอีกเอาเป็นว่าบวกยี่สิบสามอ่ะก็ได้เรื่องอยู่นะครับแต่สองร้อยแต้มก็ยังอีกยาวไกลเพราะงั้นไปต่อและเกมนี้ผมก็ได้มุ่งหน้ามาลงที่บ้านแอลแถวๆบริเวณเขตเพาะปลูกซึ่งผมก็ลงมาเจอกับคิดคู่พอดีบอกเลยเกมเนี้ยไม่บันเทิงก็บรรลัยอ่ะแต่ก่อนจะไปก็ขอหาเกาะหนาๆสักอันกับรถอีกหนึ่งคันก่อนแล้วกันนะครับขืนฝืนใจไปตัวเปล่าได้นอนยาวแน่ๆแหละดูจากทรงละและผมก็มาเจอกับกระบะซิ่งแน่นอนว่าเข้าสิงอย่างไวและมันก็กลายเป็นรถขายกับข้าวอย่างเร็วเอาละไปกันดีกว่าฮะเกาะพร้อมรถพร้อมเอาละลุยจากนั้นผมก็ได้ขี่มาตามทางมองหาทหารแอบข้ามถนนไม่ก็คนจรที่ชอบแอบในป่าพร้อมกับมองหามอไซค์ของไอ้มดแดงภายในตัวแต่ดูเหมือนจะไม่เจออะไรสักอย่างจนในที่สุดมันก็มีจุดแดงปริศนาปรากฏบนแมปแน่นอนว่าผมนี่หักพวงมาลัยพร้อมพุ่งทะยานเข้าใส่ในทันทีแต่นายคนที่ว่ากับกลายเป็นกล่องไปซะละแต่ว่าข้างหน้ามันก็ยังมีคิวฟรีหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่พุ่งใส่แล้วฮะและชนไม่โดนอีกละเลยโดนคิดคู่จู่โจมด้วยความไวเขานี่ถึงกับหัวใจวายเพราะโดนผมทักทายจากด้านหลังจากนั้นก็เก็บของและก็ออกซิ่งต่อจนผมมาเจอคู่แข่งอีกแล้วฮะดูเหมือนเขาจะมาพร้อมกับสปอร์ตนีออนสีดำแต่ก็ช่างมันตอนนี้เราได้มอไซค์ของไอ้มดแดงละเอาละลุยจากนั้นผมก็ได้ขี่มอไซค์พยายามไล่บี้ไอ้สปอร์ตนีออนสีดำคันที่ว่าซึ่งก็ได้กระแทกไปทีละหน่อยสอยท้ายรถไปทีละนิดและดูเหมือนเขาก็จะพยายามปิดชีวิตผมโดยการลงจากรถและยืนยิงด้วยนะครับและก็ไม่นานนักมันก็มีตัวใหม่ผมมาอีกและกำลังบวกกันด้วยไงแน่นอนว่าผมนี่พุ่งใส่อย่างไวแต่ตัวแรกนี่ไปดีผมเลยหักซ้ายในทันทีและเขาก็ปลิวไปไกลเกินจากนั้นผมก็ได้พุ่งชาร์จก่อนจะพันปักษาระยะประชิดและเขาก็สู่ขีดด้วยคิดคู่กระบอกนี้สวยเอาละไปต่อฮะซึ่งผมก็เจอกับคู่แข่งทางการค้ามาโฆษณาขายรถอีกแล้วแน่นอนว่ามันต้องมีการไล่ล่ากันเกิดขึ้นซึ่งผมก็ตามตูดมันมาไม่หยุดจนมาเจอบิ๊กฟุตคันนี้นี่ตาเป็นประกายอย่างกับเจอรักแท้แน่นอนว่าเปลี่ยนรถฮะเอาละลุยอีกครั้งยุคนินจาควรหลบนี่มันยุคของรถแล้วครับที่จริงเขาก็เล่นมานานแล้วแหละแต่ก็เอาละลุยและผมก็ได้ขับรถวนมาที่พีคดูเหมือนที่นี่จะมีนักรบผู้บัดซบหวังจะสยบผมด้วยนะครับตั้งสองคนแน่แน่นอนว่าผมต้องลากคอมาลงไปคุยกับยมบาลด้วยเช่นกันเลยพยายามขับรถวนรอวงบีบตอนนี้ก็ถึงเวลาละแต่รถกูจะพังไอ้ชิบหายแต่ก็มาดินั่นแน่จะเข้าวงเหรอจ๊ะ <laughs> เยี่ยไม่โดนผมเลยทำการวนรถอีกครั้งนั่นแน่คราวนี้มีกันถึงสอง <laughs> พวกแกก็ลงไปกองกันทั้งคู่นั่นแหละไอ้สัตว์เฮ้อแต่หลับคนเดียวเองฮะดูเหมือนอีกนายนี่จะหนังเหนียวนั่นเหนียวเหรอครับหลับแล้วนะและตอนนี้ก็เหลือสามคนสุดท้ายแต่ว่าไอ้สองตัวนั่นมันไปอยู่ไหนอันนี้ก็ยากที่จะตอบแต่ไม่ทันไรมันจะทำรถผมพังเลยชิบหายนั่นแล้วข้างหน้ามีอีกด้วยซึ่งผมก็ได้ลงจากรถพร้อมกับตั้งไอ้วอหน้าหลังคอยดูสถานการณ์นิดหน่อยก่อนจะปล่อยพันปักษาเข้าไปชิดตามด้วยคิดคู่ที่อยู่ในมือและคือ damage มึงทำได้แค่นี้เหรอวะ แม่งนอกจากจะยิงมันไม่ตายกูจะตายเองอีกไอชิบหายอ้าวดูเหมือนเขาจะโดนอีกตัวส่งลงไปคุยกับโยมบาลแล้วนะครับหนึ่งหนึ่งว่ะมาดิแต่เราก็ใจเย็นๆก่อนฮะต้องตั้งสติให้ดียังไงถ้าเข้าไปชิดได้เราก็วินกินเต็มเอาละลุยจากนั้นผมก็ค่อยๆดันไอ้วอเข้าหาใจจริงก็อยากมีรถสักคันเข้าชาร์จนั่นแหละแต่มันก็พังหมดละเลยพยายามเข้าชาร์จหน้าด้านๆจากนั้นผมก็ได้ส่งฝนระเบิดเข้าไปและดูเหมือนจะได้ผลอยู่นะครับอย่างน้อยก็ทำมันลงจากป้อมได้อะไม่รู้จะขึ้นไปทำไมป้อมมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรสักหน่อยจากนั้นผมก็ค่อยๆเข้าไปชิดไปช้าๆก่อนจะผ่านปักษาไปหนึ่งทีตามด้วยคิดคู่ที่มีซัดไอเวนี่จมธรณีลงไปสวยและเราก็ชนะบวกมาอีกสามสิบห้าแต้มฮะเอาเรื่องไปต่อและเกมนี้ผมก็ได้ Booyah อีกแล้วนะครับแต่แอปตัดต่อดันมีปัญหาเลยกลายเป็นว่าไม่ได้คลิปซ้ำเลยได้มาดูย้อนหลังแทนเลยถ้าถามว่าทำไมไม่เอาช็อตย้อนหลังมาทำคลิปคือมุมมองมันแปลกๆอะครับไม่ค่อยถูกใจผมสักเท่าไหร่เลยปล่อยมันไว้งี้แหละส่วนเราก็ไปต่อฮะจากนั้นผมก็ได้ขึ้นทางด่วนแต้มบวกรัวๆแต่ก็บวกทีละนิดทีละหน่อยซึ่งก็ได้การอยู่นะครับอย่างน้อยก็ไม่ลบอะแต่ก็ยังไม่ถึง ห้าพันแปดร้อย เพราะงั้นเอาละลุยและเกมนี้เราก็ได้บินมาสู่ map นิคมรกร้างซึ่งลำบากแล้วฮะเพราะว่าผมไม่รู้นี่สิว่า map นี้รถมัน drop ตรงไหนแต่ก็ช่างเถอะเดินเดินไปยังไงก็เจอเองแหละและผมก็ได้มุ่งตรงมาลงที่เมืองบูวิลจากนั้นก็ฟาร์มชิวๆและก็วิ่งหา kill จากกลุ่มคนที่มาลงด้วยกันซึ่งผมก็เจอเขาคนนั้นแล้วฮะนั่นบังอาจวิ่งโล่งก็ลงลงไปดิเออจากนั้นผมก็ได้วิ่งฟาร์มหาปืนลูดดีๆจนกระทั่งสายตาที่ดีเกินไปผมได้เหลือบไปเห็นเยหนูเวนปริศนาข้างในบ้านเลยทำการวิ่งเข้าประกบหวังซัดเป็นศพแล้วก็จบด้วยสอง kill และเมื่อเจอจ่าก็ได้ซัดไปสองนัดเน้นๆก่อนจะเข้าโหมดเสือเพ่นแต่ติดไอสัตว์นั่นเมื่อกี้เป็นแค่การพุ่งสร้างความสับสนเฉยๆฮะงงนะไอเด็กคนนี้งงนะน่าเออทุยจากนั้นผมก็ได้มาอัญเชิญรถทิ้งไว้และก็วิ่งไปเรื่อยอีกครั้งแต่ในขณะนั้นเองไอเวนนี่ไม่รู้มาไงแต่ก็ไปดีซะนะไอสัตว์จากนั้นก็เก็บของและก็ออกฟาร์มต่อก็ตั้งใจจะวิ่งหาปืนลูดอะไรก็ได้ที่ยิงตายภายในชุดเดียวซึ่งปืนลูดที่ว่าก็เจอละแต่ก็ยังไม่เจอคิดคู่แต่จู่ๆไอ้หนูนี่ก็โผล่มาแน่นอนว่าผมนี่ประเคนบาทาชนิดกระสุนใส่ทันทีก่อนจะใช้แก่นซากุระแล้วก็ซัดหน้าไอเวนนี่จมอเวจีลงไปสวยจากนั้นก็เก็บของและก็ออกฟาร์มต่อแต่ก็ยังไม่เจอคิดคู่งั้นช่างมันเถอะไปบู๊กันดีกว่าฮะลุยซึ่งผมก็ได้ขับบิ๊กฟุตพุ่งทะยานเข้าวงมาเรื่อยๆและก็มาเจอกับหนุ่มน้อยผู้เชื่องช้าลีลาที่จะเข้าวงซึ่งมันก็ต้องลงไปกองข้างใต้ล้อรถแต่เขาที่ไม่อยากจบชีวิตลงไปง่ายๆก็พยายามตั้ง ice wall แต่ก็ ice wall ไม่มีผลนะดูดินั่นบอกแล้ว ice wall ไม่มีผลเพราะคนอย่างน้องมันต้องตายเอาละไปกันต่อและผมก็ได้ขับรถวนมาดูแถวนี้ผมเมื่อกี้เหมือนจะเห็นจุดแดงเกิดขึ้นซึ่งมันก็เปิดรถผมแล้วไงแล้วซัดใส่ไม่หยุดยิงใส่ไม่ยั้งรถกูจะพังแล้วเนี่ยไอ้สัตว์จากนั้นผมก็ได้ออกจากที่นั่นแล้วก็ว่าจะผันตัวเข้าวงแต่นั่นก็เป็นแค่การหลอกล่อให้สุดหล่อคนเมื่อกี้วิ่งออกมาในที่โล่งเฉยๆฮะแน่นอนว่าเขาก็ออกมาจริงๆนั่นแน่ได้เวลาเอาคืนไอ้วอไม่มีผลหรอกไอ้หนูและเมื่อเขาเสียจังหวะผมก็ได้ลงไปซัดเขาจะจัดแต่ว่าก็ไม่ตายผมเลยใช้ท่าเคลื่อนย้ายในพริบตาออกไปทางซ้ายและก็ทำเขาตายห่าหน้าขมำลงไปกับวงสวยส่วนเราก็ไปดีกว่าฮะลุยและผมก็มาเจอผู้โชคดีที่น่าจะจมอเวจีนั่งแอบอยู่หลังหินแน่นอนว่าผมนี่เข้าโหมดบินใส่อย่างเต็มที่บอกเลยไอ้เวนี่ต้องไม่รอด โอ้โห ไปต่างโลกเรียบร้อยแล้วฮะสวยแต่ดูเหมือนจะมีใครไม่ทราบชื่อมาทักทายผมจากด้านหลังซึ่งมันก็ต้องไปหวั่นด้วยเช่นกันจากนั้นผมก็ได้ขึ้นรถอย่างไวแต่ไม่เข้าวงฮะวนจะไปเหยียบหน้าไอ้นี่แหละแต่มันก็ดันขึ้นรถซึ่งผมก็ทำอะไรไม่ได้ทำได้แค่ยืนยิงอยู่ห่างๆเกือบไปต่างโลกแล้วนะมึงอะแน่นอนว่าผมก็ต้องตามแต่ดูเหมือนข้างหน้าจะมีการยิงกันเกิดขึ้นซึ่งมันก็คือไอ้คนขับรถจิ๊บเมื่อกี้และเก็บของอย่างนี้ก็ปิวไปดีไอ้สัตว์ต่างโลกรอนายอยู่นะเพื่อนสู้ๆแล้วกันจากนั้นผมก็เข้าวงด้วยความเร็วคงที่และก็มาเจอไอ้เวนนี่ที่เปิด skill โดนโจมตีผมซึ่งมันก็ต้องจมไปกับล้อรถแต่ผมชนไม่โดนอีกละแต่มันบังอาจขึ้นรถมากับผมไงไปนอกหมอกหน่อยไหมเพื่อนแหมลงไวเชียวนะแต่อย่าหวังว่าจะรอดนั่นปิวไปแล้วฮะแต่ว่าไม่ตายเพราะงั้นแก่นซากุระทำงานและเขาก็ถึงขาวอวสานจนได้สวยแต่ไม่ทันไรมันก็มีตัวนอกหมอกโผล่มาอีกซึ่งผมนี่หักพวงมาลัยพุ่งเข้าใส่ในทันทีแต่ไม่โดนเลยลงจากรถเพื่อสะกิดก่อนจะขึ้นรถอีกทีแล้วก็เข้าไปชิดอีกครั้งแต่ก็ยังชนไม่โดนผมเลยจู่โจมอีกครั้งจะทำรถผมพังหรอก็ปิวไปซะนะสุดหล่อแล้วก็โดนล่อไปดีไอ้สัสและผมก็ได้มาเปลี่ยนรถก่อนจะวิ่งหาไล่บทศัตรูอีกครั้งแน่นอนว่าผมก็ต้องมุ่งหน้าไปเอาไอ้ตัวโล่งและดูเหมือนเขาจะทนรับแรงกดดันไม่ไหวเลยตัดสินใจบินไปนอกวงตายสิครับรอเหี้ยและตอนนี้มันก็เหลือหนึ่งหนึ่งซึ่งเขาก็อยู่ข้างในนั้นแน่นอนว่าผมไม่สนนะชนอย่างเดียวคือแบบถ้าพังได้ผมพังไปนานแล้วอะไรประมาณนั้นแต่วงมาไอ้ชิบหายผมจะตายวงบีบอย่างแรงฮะ เชี่ยอะไรเนี่ยแม่งเปิดมาซะสวยตอนจบแม่งอย่างนั่นแหละครับแต่ว่าแต้มเราก็ยังบวกไม่ถึงสองร้อยอย่างที่เราบอกไว้เพราะงั้นไปอีกเล่นแล้วมันก็บวกจนมาถึงสองร้อยแต้มจนได้สวยเราแวะมาดูผลงานของคอมโบนี้กันบ้างฮะคือแบบเล่นสิบตาก็มีลบตาเดียวเองนะครับส่วนตาที่บวกก็อย่างที่บอกไว้คอมโบไม่ได้โหดขับรถจนคนหมด map ไอ้สัสเอาไปใช้เล่นขำๆกันได้นะครับแต่คลิปหน้านี่แหละ master ต้องมาเอาละลุยส่วนคลิปนี้ก็ขอเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันและก็อย่าลืมถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แน่นอนว่าต้องคอมเมนต์ด้วยอย่าเม้นควยก็พอเอาละสุดหล่อไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม